สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Food Unseen นะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะรายการของเราค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาหารแปลกๆ ใหม่ ๆ ที่อยู่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่เมนูเด็ด ๆ ที่คุณผู้ชมไม่รู้จักนะคะ หรือว่าอาจจะรู้จักนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ดูไม่ได้เห็นมานานแล้วนะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาหารประเภทนี้ทั้งหมดเลยนะคะ และวันนี้ค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าค่ะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าในค่ายทหารแบบนี้เขาจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะคะ และจะมีอาหารอะไรให้เราลองมาชิมกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าอาหารที่จะทำให้ทหารกินเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคุณผู้ชม และก็ไม่เหมือนอาหารข้างนอกด้วย แล้วก็เวลาเราเข้าป่าไป adventure อะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดี ถ้าเกิดเราต้องการที่จะมีอาหารสักหม้อหนึ่งค่ะ แต่วันนี้ทหารจะสอนเรานะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรกินบ้างนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
พ่อจ๋ารับลูกไปเลี้ยง
แม่จ๋าส่งลูกมา
แรงเลย แรง
ตายตายตาย
ตายตายตาย
เอาไป
ชื่อเล่นชื่อด้าสงขลาชอบกินส้มตำขออนุญาตขึ้นหอเลื่อนข้ามลำน้ำค่ะ เอี้ยเอี้ยเอี้ย
ตาย
ตายตายตาย
ไป โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่ง ซึ่งเมื่อดูจากชื่อของสถานที่แล้ว หลายคนอาจสงสัยว่าภายในโรงเรียนจะต้องมีบรรยากาศที่ค่อนข้างเครียด แต่ถ้าคุณผู้ชมได้เข้ามาสัมผัสถึงบรรยากาศภายในแล้วต้องบอกว่า ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่เหมาะสมกับการพักผ่อน ใกล้ๆกรุงเทพโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไกล และไม่ว่าคุณผู้ชมจะต้องการพักผ่อนแบบสบายๆ สัมผัสกับบรรยากาศร่มรื่น หรืออยากได้อารมณ์สนุกตื่นเต้น กับการกระโดดหอ ยิงปืน ยิงธนู รวมทั้งมากันเป็นแบบหมู่คณะ ที่นี่ก็มีกิจกรรมมากมายที่รองรับคุณผู้ชมแน่นอน
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรา adventure กันนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะกำลังจะเดินอันนี้เดินเข้าป่าจะไปไหนคะพี่
เดี๋ยวจะพาไปที่สมรภูมิเตาถ่านครับ
สมรภูมิเตาถ่าน
ครับอยู่ข้างหน้า
มันเป็นอะไรคะ
ก็เป็นที่ เราจะลงที่ในป่านะครับ การหาอาหาร
ค่ะ
หาของในป่าแล้วก็เราก็ไปประกอบเลี้ยงนะครับ
อืม ค่ะแน่ใจนะว่าทางนี้มันเดินได้อะค่ะ
กินในป่า เดินได้ครับเดินได้ครับ
แล้วคะแต่มันรกมากเลยนะคะ
ครับ นิดนึงครับอยู่ในป่าครับเชิญครับ
อ่ะ ลุยค่ะคุณผู้ชมไปกันค่ะ รอด้วยค่ะ เมื่อกี้บอกว่าจะพาเราไปพบใครนะคะ
ไปพบกับผู้หมวดทวีครับ
ผู้หมวดทวีอยู่ข้างในเหรอคะ
ครับอยู่ข้างในตอนนี้รออยู่ครับ
ค่ะ งั้นรีบไปค่ะเมื่อยมากแล้ว
เชิญครับผม เชิญครับ
ค่ะ
นี่ผู้หมวดทวีครับ
อ้าวผู้หมวดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ผมร้อยโททวีนามประเทศนะครับ
อ๋อผู้หมวดนี่เองนะคะที่ครูบอกว่าจะพามาพบ
ครับ ครับ
แล้วผู้หมวดคะอยากจะไปดูข้างในค่ะเห็นเขาบอกว่ามีเตาถงเตาถ่านอะไรด้วย
อ๋อเดี๋ยววันนี้เราต้องเดินทางมันเป็นภาคสนามครับเราต้องเดินทางวันนี้ในเส้นทาง
ค่ะ
เราก็จะเดินทางออกจากป่าเดินไปเรื่อยๆเรื่อยใช่
แต่นี่เดินเข้ามาลึกแล้วนะคะนี่เดินเข้ามาลึกแล้วนะคะ
ใช่ครับ
มันเหนื่อยแล้วนะคะผู้หมวด
มื้อเที่ยงคอยอยู่มื้อเที่ยงคอยอยู่เดี๋ยวเราไปสมรภูมิเตาถ่าน
มีอาหารคอยอยู่เหรอคะ
ใช่
งั้นไปเลยค่ะ
เราต้องไปประกอบเลี้ยงเดี๋ยวเอาต้นไม้ไป
อะไรคะ ต้นไม้เอาไปทำไมคะ
หวายครับหวายเอาไปใช้ประโยชน์ก่อนมื้อมันเป็นประโยชน์กับมื้อเที่ยง
อ๋อต้นหวายทานได้
เราก็จะได้ต้นหวายเ
ค่ะ อันนี้ต้นหวายแล้วมันจะกินได้ยังไงคะ
ป็น เนื้อในจะเป็นเนื้ออ่อนนะครับ
อ๋อตรงแกนมันนี่เหรอคะ
ครับเป็นเนื้อในข้างนอกเป็นเปลือกแต่หวายเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาก็คือหนามจะแหลมจะคมมากนะครับ
ค่ะ ต้องระวัง
ชาวบ้านเขาหาของป่าเนี่ยเขาก็จะเอาไปเผาไฟแล้วก็จะอ่อน
อืม ค่ะ
จะเหมือนไม้ไผ่ธรรมดา
แล้วเราจะแกะยังไงคะต้องใช้มีดเลาะ
ก็ ใช้มีดเฉาะเหมือนกับหน่อไม้ธรรมดาครับเราก็นี่มาเราก็จะรวมแต่ไม่แนะนำนะครับไม่บอกว่าเป็นอาหารยอดนิยมนะครับแต่เป็นการดำรงชีพนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องหาอาหารในป่าให้มันได้
แต่จริงๆจะบอกว่าเป็นอาหารยอดนิยมก็ได้ค่ะเพราะว่าคนอีสานเขาบอกหายากมาก
<laughs> โอเคครับนี่เป็นชิ้นโปรดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ลองเนี่ยถ้าจะเป็นยอดอ่อนๆลักษณะเงี้ย
ค่ะอ๋อมันจะแข็งๆนะคะเหมือนกับไม้ไผ่อะค่ะ
ใช่ ข้างนอกครับข้างนอกจะแข็ง
แต่ข้างในอ๋อข้างในนิ่ม
ข้างในจะอ่อน
ค่ะ
นะครับเหมือนกับไม้ไผ่ธรรมดา
ท่าทางจะอร่อยนะคะเนี่ยไปทำแกง
ก็ลองดูแต่ถ้าทานตอนเนี้ยใครทานได้ก็ไม่เป็นไรมันจะขม
อ้าวเหรอคะ
<laughs> มันจะขมมากด้วยเขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาก็ทานเลยครับ
อ๋อใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเดินได้พอประมาณแล้วเดินทางต่อ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะเสียเวลามาก
แค่นี้จะพอทานเหรอคะผู้หมวด
เดี๋ยวไปตัดใหม่เดี๋ยวไปตัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พื้นที่นิดนึง
ค่ะ
ใครจะข้ามสะพานเชือกก็ขึ้นข้างบนใครไม่ขึ้นก็ลงข้างล่าง
โอ้
โอเคครับ
ครับเวลาหน้าน้ำนะครับก็
<laughs> นี่แหละ
นะครับ เยอะเราก็ต้องข้ามข้างบน
อ่ะมีสะพานอย่างนี้ด้วย
โอเคไหม มีสะพานข้ามน้ำป่าน้ำป่าครับ น้ำป่ามาเขาจะข้ามน้ำ
อ๋อเราจะข้ามตรงไหนดีเดี๋ยวต้องถามผู้หมวดแล้วล่ะค่ะผู้หมวดคะเราต้องข้ามสะพานไหนคะ
ตอนนี้ถ้าผมเลือกนะเพราะว่าน้ำป่ายังไม่มาไม่มีน้ำป่ามา
ค่ะ
เราก็จะเลือกทางที่มันสะดวกสบายแล้วออกจากป่าให้ไว
อ๋อ ข้างล่างไปได้ใช่ไหมคะโอ้ยโล่งอก
นะครับ ใช่ครับ แต่เมื่อไหร่น้ำป่ามานะครับเราต้องใช้สะพานเขาละ
แล้วใกล้มาหรือยังคะน้ำป่า
เดี๋ยวยางเดี๋ยวอีกพักหนึ่งเราต้องรีบออกป่าให้ได้นะครับ
เหรอคะ งั้นก็รีบไปเลยดีกว่าค่ะผู้หมวดค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรารีบออกป่ากันนะครับ
ค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย อ้าวเชิญอ้าวเชิญเลยครับสะพานให้เลือกสองทางผมเลือกทางนี้
โอเคเลือกทางนี้เหมือนกันค่ะผู้หมวดค่ะ
<laughs> โอเคครับ
แหมจะให้เราขึ้นเชือกไม่ไหวแล้วมั้งคะ
ผมจะเลือกทางนี้
ค่ะ
โอเคจะเลื่อนนิดหน่อย ตรงข้างหน้าจะเป็นเถาคือน้ำนิดเดียวครับ ไม่ไกลไม่ไกล นี่วันนี้ ไม่ออกครับไม่ออกเดี๋ยวถึงแล้วครับทะลุแล้วนะ เอามาเร็วถึงแล้ว
กลับทางเดิมหรือเปล่าคะ
ไม่กลับครับไม่กลับผมเดินหน้าอย่างเดียว
อ๋อ
ในป่าครับในป่ามาเลย
ค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะผู้หมวด มันเหนื่อยมากเลยค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
หิวน้ำจะแย่อยู่แล้วค่ะผู้หมวดค่ะ
โอ้ ตายตายตายเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะหาน้ำ
ไปหาที่ไหนน้ำคลองนี่เหรอคะ
เอาตามต้นไม้ตามต้นไม้ดีกว่าตามต้นไม้ อ้าวนี่พอมีให้พอมีให้
มันมีน้ำเหรอผู้หมวดนี่มันเป็นเถาวัลย์นะ
มันเป็นเถาวัลย์นะครับเป็นเถาวัลย์ให้น้ำนะครับ
เหรอคะ
แต่ส่วนมากในการ เดินป่าศึกษาธรรมชาติหรือเดินเชิงอนุรักษ์เนี่ยเราจะเลี่ยงการทำลายนะครับแต่
อืม
เราต้องยอมเสียน้อยเพื่อรักษา
เพื่อรักษาชีวิตเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็จะเป็นการประทังชีวิตลักษณะเถาวัลย์ให้น้ำจะมีสองแบบนะครับให้น้ำแล้วกินได้กับให้น้ำแล้วเบื่อมา
ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะดูได้ไงคะว่าเป็นเถาวัลย์ให้น้ำ
อย่างแรกก็คือให้เราตัดเอาน้ำแล้วเอาไปทดลองในห้องวิทยาศาสตร์ดูว่ามันกินได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วเดินป่าจะทดลองได้ไง
ไม่มีถ้าอย่างนั้นต้องลองผิดลองถูกเอาถ้ากินแล้วไม่ตายก็แสดงว่ากินได้
อ้าว อ้าวอย่างนี้ก็แย่สิคะ
โอเคไหม อย่างนั้นเลยโอเคเราต้องลองดู
ลองดูก่อน
เราต้องลองดูเราก็จะตัด
โอเค
อะไรเงี้ย
ค่ะ
ตัดปุ๊บตัดข้างล่างช่างภาพ แล้วก็จะตัดข้างบนนี้นะ ตึก
อืม
ข้างล่างก็จะมีน้ำ
มันก็คือท่อนไม้ไหนคะน้ำ
มันก็คือเถาวัลย์เถาน้ำนองดีๆ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะพี่ต้อมรับก่อน อ้าวนี่เลย
โอ
อาปากเลยครับกินได้ครับ
้
บัดทางมาเลยพี่มาเลย
อือหือ
โอ้โห อย่าไปถามมาลอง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 
กินได้จริงๆด้วยอร่อยด้วย
เอามาลองมาลองน้ำ
อ่ะพี่อ้อย อือหือ
ลองได้เลยครับลอง โอ้โห
เออ
เดี๋ยวทำไมมันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวดื่มได้
อร่อยด้วยค่ะหอมด้วย
ลองมั่ง
อร่อยค่ะหอมค่ะ
เอา
โอเคครับเนี่ย อาปากเลยครับ
นี่โอ้โห
โอเคครับ นี่เวลากินนะครับ
สุดยอดโอ้
นี่
จะได้จัง
อือหือ
ใครกินอีกไหมครับ
เอาไหมคะ
ลองเนี่ยนะ
เอามาเลยครับมาลองเลยครับ
อร่อยอร่อยเออ
เปิดก๊อกใหม่เปิดก๊อกใหม่เปิดก๊อกใหม่
ก็ใหม่นี่เห็นไหม
อ๋อนี่เปิดก๊อกเหรอคะ
นี่ถูกต้องครับ
นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ยอร่อยสดชื่นด้วยค่ะ
เราชอบภาพนี้ชอบ
เย็นด้วยนะคะน้ำเย็นด้วยค่ะโอ้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลยน้ำแบบนี้
ธรรมชาติของเถาวัลย์จะให้น้ำ
ค่ะ
เถาวัลย์ถ้าให้น้ำแล้วใสไม่ขุ่นข้นเราชิมดูไม่มีรสไม่มีกลิ่นเนี่ยเราทานได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราชิมดูแล้วมันมีรสแสดงว่ามันไม่บริสุทธิ์ละ
อ๋อ
มีกลิ่นเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้น ขั้นตอนที่บอกว่าให้ลองกินดูลองผิดลองถูกเอาก็คือถ้ากินแล้ว5
ค่ะ
นาที3 นาทีก่อนไม่ตายรอดู5 นาที
เหรอคะ
รอดู10 นาที ถ้ากินแล้ว24 ชั่วโมงไม่ตายแสดงว่ากินได้
อันนี้เหลืออันนี้ไปแล้วค่ะ 5 นาที
ครับเดี๋ยวต้องรอ 24 ชั่วโมงก่อนครับมันต้องจะรู้ว่าเนี่ย
รออีกเหรอคะ
ต้องรอลงไปเรื่อยๆก่อนลักษณะนี้
อืม
ลักษณะการให้น้ำของเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ยาว3 เมตร นะครับจะให้น้ำ1 แก้ว
หนึ่งแก้ว
เราก็จะตัดข้างล่างตัดข้างล่างข้างบนข้างล่างข้างบนไปเรื่อยๆน้ำก็จะไหลออกมาลักษณะอย่างเงี้ย
ไหลออกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับผมก็จะไหลออกมาเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับลักษณะอย่างเงี้ย
แต่เราก็ได้กลิ่นหอมของต้นไม้นะคะ
เป็นกลิ่นของพืชนะครับไม่ได้เหม็นเขียวไม่ได้อะไรไม่ใช่กลิ่นน้ำไม่ใช่อะไรนะครับ
ค่ะ อ๋อถ้ากลิ่นอย่างนี้ได้
การตัดแล้วจะตัดเฉียงเพราะอะไรมันจะตัดง่ายแต่ถ้าเราตัดตรงมันจะตัดยาก
อ๋อ
จะตัดยากลักษณะอย่างเงี้ยแต่ถ้าตัดเฉียงมันจะง่ายลักษณะอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอพกไปได้
เอาเป็นที่ระลึกโอ้โหนี่เป็นน้ำเป็นขวดเลยนะโอเคครับแสดงว่าชอบแล้วนะ
ค่ะ อื้อหือ
เอา
ไปไหนต่อคะ
ไป ยางมื้อเที่ยงคอยอยู่ไปเดินทางต่อ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยว ออกป่าไม่ไหวละ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ถึงแล้วมาใช้ตรงนี้ประกอบเลี้ยงเลยเรา
โอ้ ย
ตั้งค่ายตรงนี้ได้เลยตั้งแคมป์ตรงนี้ได้เลยครับ มาเรามาเลือกพื้นที่
ค่ะ
ข้าวหอมมะลิของเมืองแพร่ ทางศูนย์วิจัยข้าวแพร่ได้ร่วมกันพัฒนาข้าวหอมมะลิไทย ให้มีความพิเศษและรสชาติดีขึ้น สุดท้ายจึงออกมาเป็นข้าวอโรมาสวีทไลท์เนื่องจากมีความหอมหวานมัน นุ่มเนียนและเหนียว ในครั้งแรกที่ได้ลิ้มลอง ข้าวคำหอม ถือได้ว่าเป็นข้าวระดับพรีเมียม เป็นข้าวที่ได้รับมาตรฐาน โดยตรวจประเมินมาตรฐาน GAP ข้าว โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ภายใต้การกำกับดูแลของกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และสหกรณ์ดำเนินการแปรรูปข้าวและบรรจุภัณฑ์โดยโรงสีที่ผ่านมาตรฐาน GMP ซึ่งกระบวนการผลิตและแปรรูปข้าวหอมมะลิ 105 หรือข้าวคำหอมเป็นไปตามมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค และนี่คือความภูมิใจของเกษตรกรไทยในจังหวัดแพร่